ใกล้ปีใหม่แล้วแต่ครูเบิร์ตยังติว TOEIC อยู่นะฮะ ใครดูครูเบิร์ตอยู่เนี่ยแสดงว่าขยันสุดๆเลยนะ ชื่นชมมาก ชื่นชมมาก อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยข้อนี้กัน ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า certain รูปต่างๆกันนะฮะ ข้อ A เนี่ย certain สอนไปแล้วเมื่อวาน มันเป็น adjective ฮะ แปลว่า sure มั่นใจ แน่ใจ ฉันเนี่ย I'm certain มั่นใจว่าฉันจะได้สามีรวยแน่ๆ certainty เติม ty ลงไปกลายเป็นละ กลายเป็นคำนาม แปลว่าความมั่นใจ ความแน่ใจฮะ certainty ความมั่นใจ ความแน่ใจ ถ้าเกิดเติม ly ไปแทนล่ะ มันก็จะกลายเป็น adverb adverb หลายครั้งจะขยาย verb หรือไม่ก็ adjective ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ส่วนคำสุดท้ายเรียนไปแล้วเมื่อวานแน่ ๆ เป็น verb ฮะ ascertaining มันจะแปลว่าค้นหา ค้นหา ค้นหาความจริงนะ ค้นหาสาเหตุนะว่าทำไมครูเบิร์ตไม่มีเพื่อนเลยอะไรแบบเนี้ย มันเป็น verb และเป็น verb ing ใช่ไหมเขาเติม ing ทีนี้ช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง verb to be ถามนิดนึง ทุกตัวที่อยู่ใน choice เนี่ยตามหลัง verb to be ได้ไหมทุกตัวนะ ทุกตัวที่อยู่ใน choice นะ ตามหลัง verb to be ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้คำตอบคือได้ครับมีโอกาสเป็นไปได้อ่ะเริ่มจากอันแรกก่อนง่ายๆคำนามอยู่หลัง verb to be ได้ เช่นบอกว่า they are students พวกเขาเป็นนักเรียนโรงเรียนครูเบิร์ตอย่าไปแหย่มกับเขาคำนามอยู่หลัง verb to be ได้นะ ถัดไป verb ing ก็อยู่หลัง verb to be ได้ ที่เขาเรียกว่า continuous เคยเรียนในเรื่อง tense นะฮะ ใครลืมไปแล้วไปทวนในบทที่ 5 ของ TOEIC Go นะเรื่อง tense เช่น he is running เขาเนี่ยกำลังวิ่ง เพราะเขาเป็นโจรวิ่งหนีตำรวจนะฮะ มันจะแปลว่ากำลังกำลังวิ่ง ถัดไปฮะ adjective ก็อยู่หลัง verb to be ได้ เช่น she is beautiful หล่อนสวยฉันหมั่นไส้ เอาแล้วทำไมต้องมี verb to be อะครูเบิร์ต ให้จำนิดหนึ่งว่าถ้าเกิด verb to be อยู่หน้า adjective verb to be จะไม่ได้แปลว่าเป็นอยู่คือนะ verb to be จะไม่มีความหมายเลย ใส่ไปงั้นแหละ ให้มันมี verb แท้ เพราะถ้าไม่ใส่มันจะไม่มี verb แท้ มันจะมีแค่ subject กับ adjective ไง ฝรั่งเขาเลยใส่ไปอ่ะ ให้มี verb แท้นะครับ ดังนั้น adjective อยู่หลัง verb to be ได้นะ แล้ว verb to be มีความหมายไหมไม่มี verb to be มีความหมายไหมไม่มี ถ้าอยู่หน้า adjective ไม่มีความหมายจ้า และอันสุดท้าย ly ก็มีโอกาสอยู่หลัง verb to be ได้นะ แต่ว่ามันออกแนวแบบว่าไปแทรกมากกว่า ไปแทรกมากกว่า สมมติครูเบิร์ตตัด quietly ออกไปก่อนนะฮะ สมมติว่าไม่มี ก็จะเหลือ she is reading her book หล่อนเนี่ยกำลังอ่านหนังสือของหล่อนเลย อันนี้เป็น present con เนาะกำลังอ่านหนังสือ แต่ครูเบิร์ตอยากเสริมว่ากำลังอ่านอย่างเงียบๆ เชียบๆเลยนะ อ่านอย่างเงียบๆ ครูเบิร์ตก็จะเอา ly เนี่ยไปวางไว้หน้า verb หลักคือ reading แล้ววางไว้หลัง verb to be จำไปหยาบๆว่า ถ้าเกิดมี be wing นะ มี be wing ly เนี่ยถ้าจะขยาย verb มันจะวางไว้ตรงกลาง be wing อะ ly จะวางไว้ตรงกลาง be wing นะฮะ ly ตัวเนี้ยจะขยาย reading ไม่ได้ขยาย is นะ เพราะมันจะแปลว่ากำลังอ่านอย่างและอย่างเงียบๆกำลังอ่านอย่างเงียบๆกำลังอ่านอย่างเงียบๆเห็นไหมไม่ได้เกี่ยวกับ is เลย แต่บังเอิญไปอยู่หลัง is พอดี บังเอิญฝรั่งเขานิยมแบบนี้ สรุปนะ ทั้ง noun verb ing adjective adverb มีโอกาสอยู่หลัง verb to be ได้หมดนะครับใน choice เนี่ยมีโอกาสอยู่หลัง verb to be ได้หมดนะ แต่ครูเบิร์ตขออนุญาตตัด C ออกไปก่อน เอาทำไมอะเพราะว่าหน้า that หลัง that เนี่ยเราจะถือว่าเป็นคนละประโยคกันนะฮะถือว่าเป็นคนละประโยคกัน ดังนั้นติดต่างว่าช่องว่างเนี้ยอยู่ท้ายประโยคไปเลย ถ้าเกิดช่องว่างอยู่ท้ายประโยคแล้วอยู่หลัง verb to be ด้วย ไม่ใช่ ly ละไม่ใช่ ly เพราะอะไรอ่ะนักเรียนดูตัวอย่างที่แล้ว สมมติแล้วกันว่าครูเบิร์ตเนี่ยตัดคำว่า reading her book ออกไปนะ แล้วให้ไอ้ตรงประโยคนี้เป็นท้ายประโยคอ่ะใส่จุดไปเลย ถ้าใส่จุด full stop ไม่มีโอกาสเป็น ly ได้นะ she is quietly ผิดนะฮะ ถ้าเกิดจะเป็น she's quietly สมมติอยากจะบอกว่าหล่อนเงียบ นักเรียนต้องตัด ly ออก เปลี่ยนจาก adverb ให้กลายเป็น adjective ฮะ เป็น she is quiet หล่อนน่ะเงียบ หล่อนไม่พูดฉัน หล่อนงอนฉันแน่ๆ ดังนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสนะฮะที่ ly เนี่ยไปอยู่ท้ายประโยคและอยู่หลัง verb to be โดยปกติแล้วนะ C ตัดทิ้งแล้วกัน A B D dog ยังมีโอกาสนะฮะต้องแปลแล้วแหละนะครับมาดูความหมายกันอีกรอบหนึ่ง certain มั่นใจแน่ใจ certainty ความแน่ใจ ascertaining แปลว่าค้นหา เขาบอกว่าผู้จัดการเนี่ยอะไรไม่รู้ว่ากลยุทธ์การตลาดแบบใหม่เนี่ยนะจะช่วยเพิ่มตัวเลขยอดขายได้อย่างมีนัยยะสำคัญฮะเขาอะไรฮะเขามั่นใจแน่ใจว่ากลยุทธ์การตลาดแบบใหม่เนี่ยจะช่วยเพิ่มตัวเลขยอดขายได้อย่างมีนัยยะสำคัญ certainty ไม่ได้เป็นความแน่ใจไม่ได้ ผู้จัดการเป็นความแน่ใจไม่ได้นะฮะ ascertaining ก็ยังไม่เหมาะนะ ความหมายมันแปลกๆอ่ะมันดูขาดขาดไงไม่รู้ ผู้จัดการกำลังค้นหาว่ากลยุทธ์การตลาดใหม่จะช่วยเพิ่มยอดขาย มันดูขาดขาดยังไงก็ไม่รู้ AN เหมาะที่สุดนะครับ ตอบเป็น AN นะ เดี๋ยวเรามาดูศัพท์ในโจทย์กัน strategy แปลว่ากลยุทธ์ฮะ strategy กลยุทธ์ significantly แปลว่าอย่างมีนัยยะสำคัญฮะ significantly อย่างมีนัยยะสำคัญ แปลพร้อมครูเบิร์ตฝึกอ่าน reading ไปด้วยในตัวเลย เขาบอกผู้จัดการเนี่ยเขา certain มั่นใจว่ากลยุทธ์การตลาดแบบใหม่เนี่ยนะ จะเพิ่มตัวเลขยอดขายได้อย่างมีนัยยะสำคัญครับ ฝากคำคมทิ้งท้ายมีคำว่า certain อยู่ในประโยคด้วย แปลว่าอะไรนะ แน่ใจมั่นใจ แปลว่าอะไรนะ แน่ใจมั่นใจ แปลว่าอะไรนะ แน่ใจมั่นใจ มั่นใจไหมว่าจะสอบผ่าน TOEIC แน่ๆ ไม่มั่นเลยค่ะ พยายามแซงไว้ แซงว่าเรามั่นใจ แล้วเราจะทำได้จริงๆนะแซงว่าเขาบอก in a world filled with doubt doubt แปลว่าความสงสัยฮะหรือความไม่แน่ใจก็ได้ Be certain of your ability to succeed. Succeed คือทำสำเร็จฮะ succeed แปลว่าทำสำเร็จ เขาบอกในโลกที่เต็มไปด้วยความสงสัย ความไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้ไหมเนี่ยนะ จงมั่นใจในความสามารถของคุณที่จะประสบความสำเร็จฮะครูเบิร์ตแนะนำนิดนึง ตอนที่อยู่มหาลัยเนี่ยครูเบิร์ตตั้งเป้าไว้ว่าอยากสอบวิชาเคมีวิชาหนึ่งให้ได้ A แล้วครูเบิร์ตขยันมากนะ แต่ครูเบิร์ตเกิดดาวอะเกิดความไม่แน่ใจอยู่ตลอดเวลาครูเบิร์ตทำไงรู้ไหมครูเบิร์ตบอกตัวเองว่า ถ้าเกิดฉันเนี่ยจะต้องอ่านวิชาเนี้ยหมื่นรอบ ฉันก็จะอ่าน ล้านรอบฉันก็จะทำให้ได้ แล้วครูเบิร์ตไปบอกเพื่อนแบบเนี้ย เพื่อนบอกมึงบ้าเปล่านะครับ เพื่อนไม่อินเพื่อนไม่อิน แต่เอาเข้าจริงนะครูเบิร์ตไม่ต้องอ่านเป็นหมื่นเป็นล้านรอบ อ่านไม่ถึง 20 รอบมันก็ได้ A แล้ว ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ความไม่มั่นใจนะ ให้นักเรียนพูดว่าเวอร์ไว้ก่อน ฉันจะทำโจทย์ TOEIC ถ้าเกิดไม่ผ่านนะ ฉันจะทำเป็นหมื่นหมื่นข้อ ดูซิถ้ามันไม่ได้ให้มันรู้ไปอะไรเงี้ยนะครับทำคิดว่าเวอร์ไว้ก่อน แล้วเราจะรู้สึกเบาตัวขึ้น เปรียบง่ายๆเหมือนเราเห็นถังน้ำอุ้ยน่าจะมีน้ำเต็มถังมันต้องหนักแน่ๆ นักเรียนก็ไปคว้าถังน้ำมาโอ้ยมันต้องหนักแน่ๆคว้ามาปึ๊บอ้าวสรุปไม่มีน้ำเลยนะครับ เบาหวิวเลยถูกไหมเพราะนักเรียนเนี่ยเผื่อแรงเผื่อใจเอาไว้เยอะกว่าความหนักของมัน ดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับนะ คิดเอาไว้เลยว่า เฮ้ย ฉันจะทุ่มสุดตัวเลย อ่านเป็นหมื่นรอบทำโจทย์หมื่นข้อฉันก็จะทำยังไงฉันต้องสอบ TOEIC ให้ได้ แล้วพอของจริงมันเบากว่า นักเรียนจะรู้สึกว่า อุ้ยมันง่ายจังเลยแก ขอให้ปีใหม่นี้ไปสอบ TOEIC แล้ว เบาสบายตัวกันทุกคนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ